ดาวเกตุเก้าเด่นมีสี่ราศีฝันแม่นมีโชคเงินและอภินิหาร ก็ขอต้อนรับทุกท่านสู่ช่องอาจารย์เกรทเทวาครับ อี พี นี้นะครับเราจะมาคุยกันเรื่องดาวเกตนะครับสัญลักษณ์คือเลขเก้านะครับ ก็ต้องบอกว่า ความเป็นมานะครับพระอิศวรนะครับได้นำนาคราชเก้าตนแบบนี้เลยนะครับป่นเป็นผงธุลีครับและห่อด้วยผ้าสีทองประพรมด้วยน้ำอมฤตครับบังเกิดเป็นเทพมีกายสีทองทรงนาคราชครับเป็นพาหนะนะครับเพราะฉะนั้นดาวเกตนี้เป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพเทวาพญานาคครับ เราก็เลยมาดูกันเลยนะครับว่าสี่ราศีนี้จะได้รับอานิสงส์ผลดีจากดาวเกตเนี่ยได้แก่ราศีอะไรบ้างนะครับแต่ก็ต้องบอกนะครับว่าปรัชญาทางโหราศาสตร์กล่าวไว้ว่าอายุยืนให้ทายเกตครับเพราะนั้นใครที่ดาวเกตเด่นนะครับจะมีลักษณะพิเศษเซนส์แรงนะครับหรืออายุยืนครับนะรวมไปถึงมีโชคลาภอะไรแบบนี้ได้ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเรามาดูกันเลยนะครับว่าช่วงนี้จะเป็นเช่นไรกันบ้างนะครับ สี่ราศีนี้ครับบอกเลยนะครับจะเกิดปรากฏการณ์แบบที่เรียกว่าทางจิตวิญญาณก็ว่าได้นะครับจะมีมาบ่อยๆครับ เช่นฝันแม่นฝันแปลกๆลางสังหรณ์แรงและตรงครับ นะและจะมีเหตุการณ์ประหลาด เกิดขึ้นกับเราได้ง่ายมีสัมผัสพิเศษเจอพบกับความมหัศจรรย์อะไรแปลกๆหรืออภินิหารที่บอกนั่นเองนะครับหรือจะเป็นเรื่องเหนือธรรมชาตินะครับ จะเกิดเหตุการณ์เหล่านี้ได้นะครับ แต่ให้หมั่นสวดมนต์ไหว้พระทำบุญนะครับหรือบูชาพญานาคด้วยนะครับจะยิ่งดีครับ และที่บอกนะครับจะมีสี่ราศีครับได้ผลดีนะครับจากการที่ดาวเกตท่านมาเยือนเรานะครับ จะว่าจะไปแล้วก็จะมีเงินมีโชคลาภมีอิทธิปาฏิหาริย์นะครับหรือมีสิ่งดีๆแบบไม่คาดคิดร่ำรวยเฮงปังปุริเย่ได้เลยนะครับตรงนี้ ทีนี้เรามาดูกันเลยนะครับว่าจะมีลัคนาราศีอะไรบ้างครับ เริ่มกันเลยนะครับที่ ลัคนาราศีเมษครับ เพราะดาวเกตสถิตราศีพฤษภครับตั้งแต่วันที่ยี่สิบห้าธันวาคมปีที่แล้วนะครับอยู่ยาวเลยนะครับสองเดือนไปถึงวันที่ยี่สิบกุมภานะครับ แล้วทำไมถึงได้ผลดีครับก็แน่นอนครับดาวเกตเลขเก้าไปลอยอยู่ในเรือนกระดุมพระการเงินครับ เพราะฉะนั้นนะครับโอ้โหบอกเลยว่าคนลัคนาเมษนี่เจอราหูค้นทรัพย์ไปแล้วใช่ไหมครับแต่ดาวเกตนี่แหละครับจะเป็นดาวตัวช่วยครับ นะจะทำให้เราเนี่ยมีเกณฑ์ได้เงินได้ทองนะครับมีโชคลาภเข้ามาแบบฟุกๆฝันแม่นลางสังหรณ์เป็นจริงอะไรแบบนี้นะครับแล้วจะเด่นในเรื่องการเงินเป็นหลักด้วยนะเพราะฉะนั้นใครอยู่ลัคนาราศีเมษนะแนะนำเลยครับ ไหว้บูชาพญานาคสวดมนต์เทพเทวาศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยทำบุญเยอะๆเลยนะในช่วงปีใหม่ด้วยนะไปตักบาตรไปถวายสังฆทานไปสร้างโบสถ์สร้างวิหารอะไรแบบนี้นะครับทำไปเลยครับแล้วจะบังเกิดผลดีมีเงินมีทองนะครับ ได้ถึงวันที่ยี่สิบกุมภาก็เรียกว่าประมาณอีก สี่สิบกว่าวันเลยก็ว่าได้นะครับนานเหมือนกันนะครับตรงนี้มาฟังนะครับแล้วก็ทำตามนะครับเดี๋ยวงวดวันที่สิบหก สิบเจ็ดเนี้ยดีแน่นอนนะครับมีข่าวดีครับมีเฮและให้ขยันสู้ลุยครับปาฏิหาริย์จะเกิดครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพเทวามาช่วยทำให้ภารกิจการงานการเงินเราประสบความสำเร็จได้ด้วยนะครับตรงนี้อันนี้ก็ดีใจด้วยเลยนะครับ เห็นไหมครับมีเงินมากองเป็นตั้งเลยนะครับ ต่อมาครับลัคนาราศีพิจิกครับอันนี้นะครับดาวเกตเล็งลัคนาครับเพราะฉะนั้นก็เทพเทวาก็อยู่ตรงหน้าเราแล้วครับเพราะนั้นเราหมั่นทำความดีสวดมนต์บทถึงท่านด้วยนะครับก็จะมีมุมจะประสบความสำเร็จนะหรือเซนส์จะแรงลางสังหรณ์จะแม่นแสดงว่าช่วงนี้คิดอะไรจะเป็นจริงตามนั้นครับถ้าเป็นเรื่องรู้สึกตังหงิดใจไม่ดีก็ไม่ต้องทำไม่ต้องไปไม่ดีกับคนไหนก็ไม่ต้องไปคุยนะครับถ้ารู้สึกดีรู้สึกอยากจะทำอะไรบางอย่างอย่างไม่มีเหตุผลยังบอกไม่ถูกจังหวะนี้ทำไปเลยครับได้ผลดีได้เงินได้ทองอย่างแน่นอนครับถ้าเป็นเรื่องความรักนะครับอ่าก็รู้เลยครับใช้เซนส์ดูเลยว่าคนเนี้ยจะใช่หรือเปล่าถ้าความรู้สึกเราดีเราบอกว่าใช่ไปต่อครับแต่ถ้ารู้สึกไม่ดีไม่ใช่อย่าไปต่อครับ หยุดซะตรงนี้จะดีกว่าดีกว่าไปต่อแล้วมีเรื่องมีราวมีปัญหาใหญ่โตครับอันนี้ก็ฝากด้วยครับสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกครับ ต่อไปครับลัคนาราศีกรกฎกันบ้างครับกรกฎก็ต้องบอกนะครับที่ผ่านมานี่หนักแล้วเหนื่อย แล้วก็ท้อนะครับแต่นี่นะครับช่วงที่ดาวเกตเลขเก้าภพสถิตภพลาภะครับ ได้โชคได้ลาภได้เงินได้ทองฝันแม่นนะครับเทพเทวามาช่วยขอให้ตั้งใจทำต่อไปให้ดู พระมหาชนกเป็นหลักก็ได้ครับเห็นไหมท่านมี ขันติวิริยะอุตสาหะนะถึงจะลอยอยู่กลางทะเลก็ยังฝ่าฟันไปได้และปาฏิหาริย์ก็เกิดนางเมขลานางฟ้ามาลอยพาอุ้มออกจากมหาสมุทรเห็นไหมอันนี้ก็ทำได้เลยนะปาฏิหาริย์จะเกิดกับเราครับมันทำบุญสวดมนต์ไหว้พระศรัทธาในความดีเชื่อในความดี believe นะแล้วคุณจะผ่านได้ และดีไม่ดีก็จะมีโชคมีลาภฝันแม่นอีกเทพเทวามาให้นะช่วงนี้สวดมนต์บูชาพญานาคเยอะๆนะเพราะดาวเสาร์ก็เล็งดาวเสาร์ก็พระปางหน้าปกก็พญานาคดาวเกตก็มีทรงพญานาคอีกโอ้โหได้หมดเลยนะครับจังหวะนี้ไหว้พญานาคเยอะๆครับแล้วจะรุ่งนะครับมีเงินมีทองมีโชคมีลาภนะครับ และสุดท้ายครับราศีที่สี่ครับลัคนาราศีพฤษภครับโอ้โหอันนี้ไม่ได้เลยครับเจ้าภาพเลยนะครับดาวเกตทับลัคนาครับอันนี้ได้ทุกอย่างเลยนะฝันแม่นฝันแปลกๆสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพเทวาอำนวยอวยชัยมาดลบันดาลทำให้อิทธิสำเร็จอย่างปาฏิหาริย์ก็ได้หนักๆเหนื่อยๆอยู่แล้วเพราะราหูทับ แต่ก็รอดได้ด้วยปาฏิหาริย์ด้วยบุญบารมีเห็นไหมครับเพราะฉะนั้นถ้าเราทำบุญเยอะๆนะครับสำหรับลัคนาราศีพฤษภนี้นะผมดูแล้วก็จะผ่านได้ก็จะเบามีปาฏิหาริย์มาช่วย คิดไอเดียอะไรดีๆออกผ่านช่วงเหนื่อยยากได้ เช่นเดียวกันนะครับในช่วงเวลานี้หรือจะเสี่ยงโชคแล้วถูกได้เงินได้ทองได้เช่นเดียวกันนะครับนะเพราะนั้นดีใจด้วยเลยนะครับตรงนี้สี่ราศีนะครับฟังแล้วลองดูนะครับถ้าเป็นของเราก็ทำบุญเยอะๆแล้วดีใจด้วยเลยนะครับตรงนี้ อ่าและแน่นอนครับถ้าใครฟังแล้วถูกใจก็ลืมกดติดตามกดกระดิ่งและกดแชร์ครับเพราะจะมีเหมือนอาจารย์เกตเทวาเป็นเลขาส่วนตัวครับไปฟังก่อนรู้ก่อนรวยก่อนครับมีปัญหาบอกทางแก้ก่อนรอดก่อนครับติดตามได้เลยครับ และนี่ครับก่อนจากกันไปครับอาจารย์เกตมีของดีครับเขาเรียกภาพเฉลิมดวงชะตาส่วนบุคคลครับไม่ซ้ำใครในโลกครับ และมีไว้ดีอย่างไรครับ หนึ่งจะให้คาถาบูชาดวงชะตาแล้วก็คาถาเงินล้านนะครับเอาไปสวดนะครับสองบทนี้นะจะยิ่งเสริมดวงหนุนดวงให้ประสบความสำเร็จรุ่งเรืองร่ำรวยได้ครับและมีสีเป็นมงคลเป็นพื้นหลังให้สีอะไรไปนะครับเอาไปประยุกต์ใช้ได้เลยนะครับกับชีวิตประจำวันสีวอลเปเปอร์สีโทรศัพท์สีผ้าม่านสีเสื้อผ้าสีกระเป๋าอะไรต่างๆพวกนี้นะไปใช้เลยครับแล้วจะพารวยมากขึ้นแน่นอนและรู้ลัคนาเกิดที่แท้จริงรู้ธาตุรู้ฤกษ์ไปสู่ความมั่นคงครับและบันทึกภาพไว้ในมือถือก็ได้นะครับ แล้วเวลาไปทำบุญที่วัดไหนนะครับเขียนลอลิงลัคนาให้ตรงกับตำแหน่งที่อาจารย์ให้ไปนะครับแล้วก็ตัวเลขไทยนะครับเป๊ะๆตามนี้เลยนะครับ แล้วไปทำบุญนะครับจะสำลิดผลเร็วขึ้นครับสุดท้ายครับไปติ้นปริ้นไว้ใต้ฐานพระพุทธรูปสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครับ จะเหมือนมีเทพเทวามาคุ้มครองเราครับคุ้มครองตัวเราดวงเราครับ อ่าเพราะฉะนั้นจะเรียกว่าตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ครับ ดีขนาดนี้นะครับเพียงหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทเพียงเท่านั้นครับบอกเลยครับถ้าใครอยากได้แบบนี้นะครับดีแบบนี้นะครับแอดไลน์ แอทไซน์เกตเทวาหกห้านะครับ แล้วก็ทักว่าสั่งภาพดวงนะแล้วก็บอกชื่อนามสกุลจริงนะครับวันเดือนปีพศเกิดเวลาเกิดจังหวัดเกิดนะครับและโอนมาเลยนะครับหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทครับอาจารย์เกตเทวาก็จะทำให้นะครับแล้วก็ส่งทางไลน์ให้ได้เลยนะครับตรงนี้ แน่นอนครับและถ้านายฟังแล้วนะครับอยากดูดวงกับอาจารย์เกตเทวาเป็นการส่วนตัวยินดีครับเพราะดูดวงแม่นๆต้องดูดาวพื้นดวงสิบดวงบวกดาวจรอีกสิบดวงจะบอกได้หมดว่าอะไรเมื่อไหร่ที่ไหนยังไงแก้แบบไหนนะครับ แล้วดูดวงกับอาจารย์เกตเทวาได้อะไรบ้างต้องทำเช่นไรตามนี้ได้เลยครับแล้วดูดวงกับอาจารย์เกรทเทวาแบบเจาะลึกแล้วจะได้อะไรบ้างนี่เลยครับ การเงินจะรวยไหมได้จากอะไรเก็บแบบไหนดีปีนี้จะรวยไหมช่วยวางแผนด้านการเงินให้ได้นะครับตรงนี้ แล้วการงานจะเป็นลูกจ้างหรือเป็นเจ้าของกิจการดีงานที่ทำแล้วจะรวยหรือไม่ปีนี้ลงทุนขยับขยายดีหรือเปล่าช่วยวางแผนธุรกิจเปลี่ยนงานดีหรือไม่ ส่วนในเรื่องความรักครับเราก็จะดูนะครับว่ามีคู่ดีหรืออยู่คนเดียวอันไหนดีกว่ากันเนื้อคู่จะมาจากทิศทางไหนและมีลักษณะสูงต่ำดำขาวทำงานอะไรเป็นแบบไหนดีมีแล้วจะรวยหรือไม่ดีขึ้นหรือแย่ลงจะเจอเนื้อคู่ช่วงเวลาไหนจะไปต่อหรือพอแค่นี้และเรื่องอื่นๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องลูกบริวารโชคลาภดีไหมนะครับสุขภาพร่างกายเป็นเช่นไรโรคภัยไข้เจ็บ มีเกณฑ์ต้องดูแลสุขภาพเช่นใดถึงจะดีนะครับ ครอบครัว บ้าน รถ เดินทางเพื่อนฝูงต่างๆ ดูได้หมดทุกอย่างช่วยกันแก้ปัญหาให้ทุกเรื่องทุกปัญหามีทางออกนะครับ แล้วที่สำคัญนะครับขาดไม่ได้เลยนะครับ ก็คือสีมงคลเลขมงคลมหารวยดูดทรัพย์รับทรัพย์รับโชคครับตรงนี้ และเป็นเลขเฉพาะตัวเฉพาะตนเท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นใครมาดูจะได้หมดนี้เลยนะครับ เรียกว่าคุ้มยิ่งกว่าคุ้มเลยก็ว่าได้นะครับ ถ้าสนใจก็นี่เลยครับ สแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้เลยก็ได้นะครับ ค่าครูเพียง เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาท เพียงเท่านั้นครับ ประสบการณ์เรียกว่าเกือบ สิบ ปีนะครับ เพราะนั้นมีทางออกให้คุณได้อย่างแน่นอนครับ มั่นใจได้เลยนะครับ สนใจก็แอดไลน์นี่ครับ at sign เกรทเทวาหกห้าที่ขึ้นอยู่ตรงนี้เลยครับ เราจะดูให้ครบจัดลึกจัดเต็มไม่มีอั้นเลยนะครับ ทายกันแบบเนื้อๆเน้นๆตอบทุกคำถามเลยก็ว่าได้นะครับ และที่สำคัญครับ อย่ารอให้มีปัญหาแล้วค่อยมาดูนะครับ ควรดูดวงตั้งแต่ตอนที่ยังไม่มีเรื่องดีสุดเช่นตอนนี้นะครับ เรากำลังอยู่ในภาวะที่สบายๆกลางๆนะครับ มาดูเลยครับ เราจะช่วยวางแผนไปสู่ความสำเร็จได้เลยนะครับ อาจจะทำให้คุณเป็นเศรษฐีได้เลยนะครับ ตรงนี้ เพราะฉะนั้นก็มาดูดวงกันได้เลยนะครับ และนี่ครับขั้นตอนการดูดวง แอดไลน์ at sign เกรทเทวาหกห้านะครับ แล้วก็แตะเพิ่มเพื่อนไปเลยนะครับ ก็ไปอ่านกฎกติกาขั้นตอนการดูดวงให้ละเอียดเลยนะครับ เมื่อเข้าใจแล้วนะครับ ก็สามารถที่จะพิมพ์ที่ คำว่าจองคิวได้เลยนะครับ แล้วก็บอกเวลาที่สะดวกมาด้วยก็ได้นะครับ ว่าสะดวกช่วงไหน ถ้าอาจารย์สะดวกก็จะจัดให้เลยนะครับ แต่ถ้าไม่สะดวกก็จะบอกเวลาที่สะดวกให้นะครับ แล้วก็นัดคิวกันนะครับ แน่นอนครับสำหรับท่านใดนะครับ ที่สนใจนะครับ อยากกระตุ้นยอดขายมีรายได้เพิ่มขึ้นสำเร็จและร่ำรวยนะครับ อาจารย์เกรทเทวายินดีเป็นผู้ช่วยครับ ในการเชียร์สินค้านะครับ เพื่อเพิ่มรายได้ด้วยการออกงานอีเวนต์เพิ่มยอดขาย จากภาพที่เห็นนะครับ ก็จะเห็นเลยว่าขายดีมากๆเลยนะครับ และยังได้ดูดวงวางแผนชีวิตกันด้วยนะครับ และเราจะสมหวังร่ำรวยไปด้วยกันนะครับ สนใจก็แอดไลน์ที่ขึ้นนี้ได้เลยนะครับ และก่อนจากกันไปครับ อย่าลืมนะครับไปชมคลิปถัดไปกันด้วยนะครับ และที่สำคัญท่านใดฟังแล้วอยากรู้ลัคนาเพราะลัคนานั้นแม่นกว่าราศีนะครับ ง่ายๆเลยครับ ฝากวันเดือน ปีพศเกิดครับ เวลาเกิดแบบเป๊ะๆนะครับ ช่วงเวลากว้างๆนะครับ อาจจะไม่ได้ตอบให้นะครับ ตรงนี้ และจังหวัดเกิดนะครับ ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ถ้าข้อมูลถูกต้องตอบให้อย่างแน่นอนครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามและ สั่นกระดิ่งนะครับ เพราะฟังก่อนรู้ก่อนรวยก่อนมีปัญหาบอกทางแก้ก่อนครับ และพบกันครับ อาจารย์เกรทเทวา